สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง KoBoyKrush ครับตอนนี้คุณอยู่ในรายการเลี้ยงชีพนะครับด้านหลังผมนี้นะฮะเป็นช้างพลายประมาณสามเชือกนะครับที่พามารักษาในวันนี้นะครับและวันนี้นะครับผมอยู่ที่สถาบันคชบาลแห่งชาตินะครับจังหวัดกระบี่วันนี้อยู่กับหมอโบฮะสวัสดีครับ
ใช่ กระบี่ สวัสดีค่ะสวัสดีก็บอยค่ะ
วันนี้ที่ตื่นเต้นเพราะว่าหนึ่งเจอหมอโบด้วยสองกลัวช้างคุณหมอโบแนะนำตัวหน่อยครับเป็นใครอะไรยังไงครับผม
เจอคนไข้ ค่ะสวัสดีนะคะสัตวแพทย์หญิงรัชดาพรศรีสมุทรค่ะชื่อเล่นชื่อโบนะคะตอนนี้เป็นสัตวแพทย์ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลช้างกระบี่ค่ะ
ครับ กี่ปีมาแล้ว
สี่ปีแล้วค่ะ
จบมาสี่ปีแล้ว
ใช่ค่ะจบมาสี่ปี
ก่อนหน้านั้นเคยคิดไหมชีวิตตัวเองเคยคิดไหมว่าจะมาเป็นสัตวแพทย์
เอาจริงๆตรงๆเลยก็คือโบไม่ได้เป็นคนรักสัตว์ขนาดนั้นนะคะปกติอ่ะเขาบอกว่าคนเรียนสัตวแพทย์เนี่ยต้องรักสัตว์นะต้องเอ็นดูต้องแบบสงสารอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาจริงๆก็คือโบไม่ได้เป็นคนรักสัตว์ขนาดนั้น
งั้นใน TikTok ก็แปลว่าการเป็นการสร้างภาพทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะเอาไม่ใช่นะ
<laughs>
<laughs> ก็คือต้องบอกงี้ค่ะว่าโบเป็นคนขี้สงสารพอเราเป็นคนขี้สงสารสัตว์เจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยเราจะชอบที่จะไม่อยากเห็นเขาเจ็บป่วยตอนที่โบอยู่ประมาณมหกค่ะมปลายตอนนั้นนะก็คือปกติคุณพ่อเป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วมีแบบหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรเยอะแยะมากมายแล้วคุณพ่อก็ชอบเลี้ยงหมาก็ตอนนั้นซื้อน้องหมามาตัวนึง
อืม ครับ อืม ครับ อืม
เป็นพันธุ์พิทบูนะคะ
อืม
ด้วยความที่ว่าเราไม่ได้มีความรู้ในการเลี้ยงอะไรเท่าไหร่อยู่วันหนึ่งอ่ะน้องอยู่ได้สามเดือนน้องป่วยป่วยไม่กินอะไรเลยสรุปก็คือเป็นลำไส้อักเสบก็เลยพาไปหาคุณหมอตอนนั้นนะคะแต่ด้วยว่าน้องอาการหนักแล้วตอนนั้นอ่ะคุณหมอก็เลยบอกว่ามันไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้แล้วด้วยอายุน้องที่น้อยด้วยเราคิดว่าถ้าเราอ่ะเรียนรู้และมีความรู้เป็นสัตวแพทย์อะไรเงี้ยเราจะสามารถช่วยชีวิตน้องหมาของเราตัวนั้นได้
ครับ อืม
เอาจริงๆเขาบอกว่าสัตวแพทย์เนี่ยก็คือบางคนบอกว่าสอบหมอไม่ติดหรอไม่ใช่เลยนะคะคือเนี่ยไม่ได้อยากจะเป็นหมอเลยแม้แต่นิดเดียวคืออยากเป็นสัตวแพทย์คือฉันอยากเป็นสัตวแพทย์ฉันไม่ได้เป็นหมอ
เออ ครับ
โบอะตั้งแต่จบมาเนี่ยก็คือมุ่งเน้นไปช้างเลยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าโบจบมาใหม่ๆเนี่ยก็คือตอนนั้นอะที่เนี่ยเขายังมีหมออยู่คือเขาไม่ได้ต้องการหมอเพิ่มตอนนั้นอะเราก็ไปทำสัตว์เล็กอยู่ประมาณสามเดือนตอนนั้นนะคะสัตว์เล็กก็คือเหมือนกับหมาแมว
ครับ อืมอืม ทำอะไรนะ สัตว์เล็ก อืม
รักษาตามคลินิกอะค่ะคือใจเราอะตอนที่อยู่ปีหกเนี้ยค่ะอาจารย์จะให้เราไปลองรักษาสัตว์เหมือนกับไปฝึกงานหรืออะไรเงี้ย
อืม ครับ
ซึ่งเราก็ไปฝึกงานสัตว์ทุกชนิดเลยรวมถึงช้างด้วย
ครับ เออ
เราก็รู้สึกว่าเราชอบช้างอยู่แล้วแต่แรกแต่ฝึกงานแล้วตอนนั้นอะจำได้ว่าตอนอยู่ปีหกตอนนั้นมาฝึกงานช้างแล้วจำได้ว่าเจอตัวเนี้ยค่ะช้างตัวเนี้ยข้างหลัง
อืม เหรอ
ช่วงเนี้ยก็คือมาเจอกันอีกแล้วก็คือตอนนั้นนะแล้วโดนช้างตัวนี้ทำร้ายด้วยนะคะจำได้ว่าอยู่ปีหกแล้วน้องช้างมาด้วยการเจ็บตาตอนนั้นนะคะแล้วจากที่เราเรียนอาจารย์สอนมาว่าการที่เราจะเข้าไปหยอดตาช้างเราต้องแบบทำให้เขารู้ตัวกันอาจจะแตะที่แตะที่หน้าเขาเพื่อให้เขารู้ว่าเราจะมาหยอดตานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาเจอเขา อืม ครับครับ
แต่ว่าอาจารย์อาจจะลืมบอกไปว่ามันไม่ใช้กับช้างทุกเชือกไม่ได้โดยเฉพาะช้างดุ
เออ
แล้วเราก็เจอตัวนี้พอดีตัวนี้คือดุค่ะ
เออ
ก็คือเป็นช้างพลายที่ดูค่อนข้างดุ
ครับ
แล้วหนูก็เลยเข้าไปแล้วจะไปหยอดตาช้างตอนนั้นก็มีพี่หมอไปด้วยนะคะแต่ว่าก็คือเข้าไปแล้วก็กำลังจะแบบหยอดตากำลังจะเปิดตาอย่างเงี้ยโดนช้างตัวเนี้ยค่ะเอางาสะบัดกระเด็นเลย
ครับผม อืม
กระเด็นออกจากซองค่ะอยู่ในซองอะ
ก็ดูทรงคุณหมอตัวเล็กกระทัดรัดมาก
แบบมีแต่คนแบบเป็นห่วงโบแบบดึงโบเอาโบอ๋อไม่เป็นไรค่ะสบายดีก็แบบมีบาดเจ็บนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห แล้วตั้งแต่วันนั้นจนมาเจอวันนี้
ค่ะ
ผ่านไปกี่ปีแล้ว
นี่แบบพี่ควานที่แบบคือพี่ควานคนเดิมที่เจอตอนนั้นพี่ควานบอกว่าอ้าวนี่หนูมาเป็นหมอช้างได้ไงคือไม่กลัวเหรอตอนนั้นคิดว่าอ้าวหนูคิดว่ากลัวแล้วก็เตลิดไปแล้วอ้าวทำไมมาเจอเป็นหมออยู่นี่หนูก็อ้าวหนูชอบอะค่ะพี่ควานก็จะแบบงงอ้าวทำไมยังอยู่อ่ะอ๋อหนูเป็นหมอที่นี่แล้วค่ะพี่อ้าวคิดว่าคิดว่าหลาบจำไปแล้วตอนนั้นที่โดนช้างพี่ทำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ เออ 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 มันมันมันคือมันต้องบอกกันว่างวงอ่ะช้างแค่สะบัดเบาๆอ่ะ
ใช่ค่ะใช่ใช่แล้วก็กระเด็นแล้วใช่อืม
เรากระเด็นแล้วนะ แล้วแล้วคุณหมอถามหน่อยณวันนั้นนะปัจจุบันนี้คือเราเป็นหมอมากี่ปีเพราะว่าเมื่อกี้คุณหมอบอกผมว่าที่เป็นพวกหมอสวยๆอ่าดูแลน้องหมา
อ่าเออสามเดือนใช่ทำทำสัตว์ได้อยู่สามเดือนใช่ค่ะสามเดือนใช่แล้วก็ที่นี่เขาเปิดรับพอดีก็เลยได้มาทำ
อ๋อทำได้สามเดือนนี่เหรอ แล้วหลังจากนี้คือ โอ้นี่คือตรงสายตรงกับความต้องการเราเลย
ค่ะ ใช่ค่ะเหมือนเรารอเรารอที่นี่เพราะตอนนั้นอ่ะที่เนี่ยเป็นโรงพยาบาลช้างแห่งแรกแห่งเดียวในภาคใต้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วที่นี่มันขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่การดูแลของของรัฐบาลเหรอหรือว่า
อ่าจะเป็นรัฐวิสาหกิจนะคะก็คือรัฐบาลส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีการหารายได้เองส่วนหนึ่งด้วยอาจจะเป็นจากของบริจาคหรือไม่ก็อาจจะเป็นจากที่เราหารายได้คือที่ลำปางอ่ะมันจะเป็นหน่วยงานใหญ่นะคะมันจะมีช้างที่เขาหารายได้ได้เช่นช้างโชว์
อ๋อฮะ ครับ อืม ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะช้างแสดงอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
อืม ครับถ้าใครดูใน TikTok ของคุณหมอนี่นะ
ใช่ค่ะ
มันจะมีน้องวัว
น้องบัว
น้องวัวอยู่เชือกหนึ่งน้องเป็นอะไรคุณหมอ
ก็คือน้องเนี่ยเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วค่ะถ้าถ้าย้อนกลับไปก็คือเหมือนกับว่าเขาประสบอุบัติเหตุตกจากที่สูงก็คือตกลงไปสูงประมาณสามเมตรจากขอบก็น่าจะเป็นคลองชลประทานเท่าที่ฟังเจ้าของเขาเล่าอะนะคะก็ตกลงไปแล้วก็น้องทำให้เหมือนกับบาดเจ็บที่บริเวณกระดูกสันหลัง
ครับ ครับ
ก็เลยทำให้เป็นอัมพาตครึ่งท่อนคือไม่รู้สึกเลยเอาเข็มจิ้มก็คือไม่รู้สึก
อืม โอ้
ใช่ค่ะก็เลยทำให้น้องเป็นช้างป่วยติดเตียงแล้วก็แบบเดินไม่ได้
ครับ อืม เห็นบอกว่าตอนนี้น้องเนี่ยนอนมาแบบนี้เป็นผู้ป่วยติดเตียงมาสามปีแล้ว
สี่ปีแล้วค่ะ
อ๋อสี่ปีแล้ว
ใช่ค่ะสี่ปีแล้ว
สี่ปีนี้อยู่ในการดูแลของคุณหมออยู่ตลอด
ใช่ค่ะ
วันๆเราต้องทำอะไรกับน้องบ้างต้องช่วยเหลือดูแลอะไรน้องบ้าง
หนึ่งวันเนี่ยก็คือเมื่อก่อนถ้าพูดถึงเมื่อก่อนเลยเนี่ยน้องบัวเนี่ยจะค่อนข้างจะอาการหนักนิดนึงต้องให้ยาฆ่าเชื้อเช้ามาก็คือเราต้องทำแผลก่อนเช็ดตัวก่อนค่ะเช็ดตัวเช็ดตัวเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ทำแผลพวกแผลกดทับแผลตามตัวบางทีมันจะมีแผลจากเชือกที่ใช้ยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนพลิกตัวอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม
ทำแผลเรียบร้อยเสร็จปิดแผลให้สนิทเรียบร้อยสะอาดปุ๊บแล้วก็ใช้เครนเครนไฟฟ้าค่ะ
อืม อืม
ที่เราเห็นว่าตามลอกตรงนี้นะคะเครนไฟฟ้าในการยก
อ่าอ่าอ่าครับครับอืม
ก็คือเราจะใช้ปะที่ห่อผ้าปะปะที่เราใช้สัมผัสกับตัวผิวน้องอ่ะเราจะห่อผ้าไว้ก่อนเพื่อว่าตอนยกเนี่ยน้ำหนักน้องกดเราจะไม่เป็นแผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ
เราก็จะใช้ยกขึ้นไปวางอีกข้างหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนผ้าปูที่นอนเปลี่ยนข้างอะไรเงี้ยคือที่นอนเนี่ยมันจะมีหลายชั้นมากเลยนะคะมีแบบสี่ห้าชั้นอ่ะก็คือจะเป็นที่นอนลมอะไรด้วยเปลี่ยนทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็เอาวางอีกฝั่งหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ
ครับ ครับ เห็นมีอยู่ในคลิปอ่ะน้องให้น้องบัวสวรรค์เนี่ยกินนมถั่วเหลือง
อ่านมถั่วเหลือง
นางชอบเหรอหรือว่ายังไง
ชอบมากคือช้างเด็กส่วนใหญ่ชอบกินของหวานอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นขนมขนมกล้วยสุกหรืออะไรเงี้ยที่หวานหวานไม่ก็ถ้าเกิดว่าจะป้อนยาอย่างเงี้ยก็คือใช้นมถั่วเหลืองได้ในการหลอกล่อสมมติว่าอ้าปากซิไม่ยอมอ้าถ้าเป็นยาแต่ว่าถ้านมถั่วเหลืองอ้าปากซินมถั่วเหลืองมาเลยอ้าปากแล้วก็ใส่ยาไปแล้วก็ใส่นมไปอย่างเงี้ยได้ค่ะ
อ่าฮะ อืม อ่า เออแล้วเวลาเขาป่วยแล้วอาการเขาว่าเขาป่วยเกิดจากสาเหตุอะไรเพราะวันๆเขาก็นอนอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไร
อืม สาเหตุเดียวส่วนใหญ่ที่บัวจะป่วยก็คือมีอาการแบบเหมือนกับอาหารไม่ย่อยหรือท้องอืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าน้องบัวคือเหมือนกับท้องอืดถ่ายไม่ออกมีลมในมีแก๊สในกระเพาะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะปกติอะที่เราเราจะสั่งต้นสับปะรดก็คือเป็นอาหารหลักของช้างนะคะให้กิน
อืม เอาเอาเหรอไอ้เปลือกสับปะรดคมๆด้วยนะ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะน้องช้างใต้จะกินต้นสับปะรดเป็นอาหารหลัก
อย่างน้องวัวเนี่ยวันๆกินอาหารประมาณปริมาณประมาณเท่าไหร่
อ่าน้องบัวเนี่ยถ้าเกิดว่าให้หมอคิดก็คือประมาณแปดร้อยกิโลนะคะก็กินประมาณแปดสิบกิโล
วันละแปดสิบกิโล
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะถ้าช้างอย่างเงี้ยห้าตันอย่างเงี้ยก็กินวันละห้าร้อยโล
สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่สิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัวถูกต้องค่ะ
ของน้ำหนักต่อวันแต่เขาก็ไม่ได้กินมื้อเดียวเขาก็ทยอยกินไปเรื่อย
ก็กินเรื่อยๆค่ะใช่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเราเราสังเกตว่าช้างจะกินอยู่ทั้งวันเลยกินเรื่อยๆกินกินเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะช้างเพศเมีย
ๆอืม นิสัยน้องน่ารักนะ
แต่ว่าอาจจะมีดื้อบ้างอย่างเช่นเป็นคนเอาแต่ใจนิดนึงถ้าเกิดว่าเห็นคนใกล้ๆหรือบางทีอะถ้าจะแบบนอนอะคือบางทีต้องกอดนอนนอนกอดกลางวันอะไรเงี้ยก็จะหลับไปหรือบางทีถ้าเกิดว่าเห็นคนไม่สนใจก็จะฟาดงวงฟาดงาทุบที่นอนอะไรเงี้ยแบบสนใจฉันหน่อยอย่างแตงโมเนี่ยวัวจะกินไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยใช่ค่ะ
อ่าฮะ อืม เพราะ เพราะอะไรคุณหมอ
ปกติแตงโมบางทีอายาอาจจะเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ไอ้นี่หมายถึงว่ายาที่เขาใส่ไปเป็นปุ๋ยเป็นเคมีอะไรเงี้ยเหรอ
อาจจะเป็นอาจจะเป็นอ่ะด้วยค่ะหรืออาจจะเป็นยาที่เขาพ่นกับแบบแตงโมให้ลูกมันสวยอะไรอย่างเงี้ยด้วยแต่ว่าช้างตัวอื่นก็กินได้นะคะช้างเชือกอื่นกินได้ปกติแต่ว่าบัวอาจจะไม่ได้
แต่ไอ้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 เปลือกตัวเปลือกสับปะรดที่คุณหมอบอกนี่คือเราจะไปดิวกับทางเจ้าของไร่เลยเขาจะรู้เลยว่าห้ามฉีดห้ามอะไร
ใช่ค่ะ ถ้าฉีดก็ต้องมีการพักยาก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะกี่วันว่าไปแล้วจะสั่งกับเจ้าเดิมตลอดก็คืออาหารที่ช้างป่วยกินเนี่ยจะให้กินฟรีตลอดก็คือมาที่นี่ก็คือรักษาฟรีกินฟรีหมดเลยค่ะ
อืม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  ครับ อืม รักษาฟรีด้วยเหรอแค่คุณพามาพามาแค่นั้นเอง
ใช่ถูกค่ะ
อ๋อเรามีหน่วยหน่วยหน่วยของรัฐวิสาหกิจคือ support
support ตรงนี้ค่ะเรื่องอาหารแล้วก็ยาแล้วก็หมอด้วย
เรื่องของยาเรื่องของอะไร มาคุณหมอแล้วล่ะเรื่องแบบเนี้ยคุณหมอแล้วอาชีพของสัตวแพทย์ล่ะ ผมงงกับคุณหมอมากเลยอะตัวคุณหมอเองหมอโบเนี่ยจริงๆแล้วอะ น่าจะไปเปิดคลินิกแบบเขาเรียกอะไรคลินิกสวยๆนะไปรักษาน้องหมา
แบบมีเงินเยอะๆอะไรนะคะ
น่ารักน่ารักเออมาแบบเนี้ยแล้วตัวเองต้องเงินเดือนมันได้สักประมาณสักเท่าไหร่แล้วมันมันพอกับครองชีพตัวเองไหม
เอาจริงๆก็คือถ้าพูดถึงเงินเดือนอะต้องยอมรับว่าไม่ได้เยอะเท่ากับที่เราไปเปิดโรงพยาบาลสัตว์หรือว่าคลินิกไอ้จริงๆเงินเดือนเนี่ยส่วนนี้มันก็อาจจะแบบไม่ได้เยอะมากแต่ถามว่าสำหรับชีวิตคนโสดนะคะแบบว่าไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเยอะไม่ได้มีลูกไม่ได้มีครอบครัวอะไรเงี้ยถามว่าพอไหมก็พอแต่สำหรับบัวถามว่าพอไหมไม่พอค่ะเพราะว่าบัวต้องดูแลคุณแม่เพราะว่าคุณแม่บัวเป็นอัลไซเมอร์นะคะอย่างที่รู้
อืม อืม นั่นแหละ
คุณแม่เป็นอัลไซเมอร์มาหกปีก็คือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยแม้กระทั่งการกินข้าวหรือว่าอาบน้ำจำไม่ได้เลยเมื่อก่อนอ่ะคุณแม่อยู่กับโบที่บ้านค่ะแล้วบางทีกลับไปบ้านอย่างเงี้ยเราเจอเขาแล้วเขาก็จะถามว่าอ้าวแล้วโบไปไหนก็คือก็คือเราก็คือเขาเจอเราแล้วเขาถามเราว่าโบไปไหนอาการอ่ะมันจะค่อยๆแย่ลงเรื่อยๆค่ะอย่างที่รู้ว่าโรคอัลไซเมอร์คือไม่มีทางรักษาใช่ไหมคะมันจะค่อยๆแย่ลงเรื่อยๆเขาจะลืมเรื่อยๆ
เขาจำคุณโบไม่ได้เลย อืม อืม มีคลิปหนึ่งที่ผมสะเทือนใจมากใน TikTok ของคุณโบคุณแม่เอา ถุงเท้าอ่ะมาเช็ดตัวให้
ใช่ค่ะ
ตอนที่คุณหมอโบไม่สบายอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นน่ะก็คือเหมือนกับคุณแม่อยู่กับโบนะคะตอนนั้นอยู่กันสองคนที่บ้านตรงนี้นะคะตอนนั้นคือแบบเหมือนกับบางทีก็เรารู้สึกไม่สบายอะไรเงี้ยแม่ก็จะแบบเมื่อก่อนนะคะแม่ก็จะแบบรีบเอายาเอาอะไรมาให้อย่างเงี้ยคือตอนเนี้ยถึงแม่ถึงแม้แม่จะแบบจำแบบเราไม่ได้มีความอยากช่วยอะค่ะมีการเอามือไปถูกับที่นอนอะถูเพื่อให้มันร้อนหรือว่าถูทำไมอะถูให้มันร้อนลูกจะได้นอนอุ่นๆอะไรเงี้ยถูกับที่นอนเพื่อที่นอนร้อนอะบางทีโบนอนอยู่แล้วก็แกก็ไปเอาแบบเอาผ้าเช็ดเท้าหรือเอาถุงเท้าอะไรเงี้ยมาชุบน้ำแล้วก็เช็ดตัวให้เราอะไรเงี้ย
ครับ อืม ทั้งๆที่เป็นถุงเท้านะคุณโบก็ไม่เคยรังเกียจนะ
ใช่ค่ะ <laughs> เพราะว่าเราอะรู้สึกว่าพอแม่ตั้งแต่แม่เป็นอัลไซเมอร์เราไม่ค่อยได้รับความรักจากแม่เลยพอเราป่วยขึ้นมาแล้วแบบมันเป็นจุดประกายความเป็นแม่ในตัวแม่ทำให้เรารู้สึกว่าเออแม่รู้สึกแบบอยากที่จะดูแลเรา
อืม แล้วตอนนี้คุณพ่อก็คือคุณพ่อก็ต้องมาดูแลคุณแม่
ใช่คุณพ่อไม่ได้ทำงานตอนนี้คือโบก็รับผิดชอบในส่วนค่าใช้จ่ายคุณพ่อแล้วคุณแม่ก็เลยอาจจะไม่พอในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นหมอปกติก็คืออาจจะพอนะคะเงินเดือนระดับนี้แต่ว่าถ้าเป็นโบอาจจะไม่พอโบก็ต้องแบบมีการหารายได้อื่นๆค่ะ
อ่า อืม แล้วตอนนี้เรามีวิธีหารายได้เสริมอะไรบ้าง
มีวิธีหารายได้เสริมก็อาจจะเป็นแบบว่ารับงานรีวิวอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเห็นในคลิป TikTok อยู่
อ่าใช่ค่ะเพราะว่าเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าพอคนรู้จักเราจากคุณแม่ด้วยเพราะเราลงคลิปคุณแม่แล้วก็มีคนติดตามเข้ามามีงานรีวิวเข้ามาบ้างแล้วก็จะมีขายเสื้อผ้าอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
อืม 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 หมอโบเขาบอกว่าหนึ่งเขาก็ยังอยู่ในสิ่งที่เขารักอยู่ในอาชีพที่เขารักสองเนี่ยมันก็เป็นรายได้เสริมรายได้เสริมก็ไม่ได้เอาเวลาของราชการนะไม่ได้เอาเวลาของราชการมาเพราะฉะนั้นรายได้ที่ได้มาเนี่ยก็คือไลฟ์สดขายของรับรีวิว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่ค่ะประมาณนั้น
ปกติรับรีวิวงานสินค้าตัวหนึ่งรีวิวคิดเท่าไหร่ยังไงคุณหมอ
ที่จริงมันก็แล้วแต่ที่จริงไม่ไม่ได้เยอะนะคะเราก็จะเราก็จะมองว่าเป็นสินค้าประเภทไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม ทุกวันนี้ส่งให้คุณพ่อคุณแม่ส่งดูแลคุณพ่อกับคุณแม่เดือนเท่าไหร่คุณหมอ
โอ้ก็คือคุณแม่หนูเนี่ยไม่ใช่เฉพาะว่าคุณพ่อดูแลอย่างเดียวนะคะคือต้องมีนักกายภาพมีคนแบบฝึกทำกิจกรรมด้วยก็คือต้องพาคุณแม่เข้าคอร์สด้วยอย่างน้อยอ่ะของคุณแม่เนี่ยก็คือเฉพาะเข้าคอร์สอะไรเงี้ยสองหมื่นที่พาเข้าคอร์สฝึกทำกิจกรรมฝึกกายภาพอะไรอย่างงี้นะคะโดยผู้เชี่ยวชาญอันนี้เฉพาะไม่รวมค่ากินหรือว่าค่าอะไรค่าใช้ของจ่ายของพ่ออะไรอย่างงี้นะคะ
อืม เฉลี่ยแล้วคุณหมอต้องส่งให้คุณพ่อประมาณเท่าไหร่
ถ้าเกิดคุณแม่สองหมื่นแล้วคุณพ่อนี้น่าจะถ้าเกิดว่าคุณพ่อน่าจะอีกก็คือค่ากินรวมอะไรอย่างงี้ได้ก็อีกสองหมื่นเป็นสี่หมื่นอะไรประมาณนี้
เฉลี่ยโดยโดยเฉลี่ยต้องส่งให้เขาสี่หมื่นคุณหมอคิดว่าอีกเท่าไหร่ถึงจะแบบเคยเคยมองอนาคตตัวเองบ้างไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เอาจริงๆคือ plan ที่ plan ที่โบจะเปิดร้านก็มีค่ะหนึ่งก็คือโบอยากจะถ้าเกิดว่าคุณแม่อาการแย่จริงๆคุณพ่อไม่สามารถดูแลได้แล้วเนื่องด้วยว่าอาจจะแก่ตัวลงอย่างเงี้ยค่ะ plan ของโบก็คือการเปิดร้านรักษาสัตว์ที่บ้านใช่ค่ะอันนี้คือ
อือ อ่า
plan ต่อไปนะคะแต่ว่าอันเนี้ยเราไม่ได้มองถึงเรื่องเงินเป็นหลักคือเรามองว่าเราจะได้กลับบ้านเราจะอยู่กับแม่
คือชีวิตคุณหมอโบเนี่ยคือ มาเรียกเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าเป็นพี่ควานช้างอะไรต่างๆ
ใช่ค่ะอยู่บ้านอยู่นี่ใช่ค่ะอยู่ใกล้ๆโทรไปได้ standby ตลอด
บ้านอยู่นี่ เขาทุก อ่าแล้วชีวิตประจำวันก็คือการทำงานเข้าเวรตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เข้าเข้าเวรถ้าปกติเลยช้างไม่ได้ป่วยหนักมากก็คือแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งค่ะ
ถึงสี่โมง
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเลยตลอดป่วยต้องแบบเครียดเรื่องงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะมันต้องมีสมาธิมันต้องให้เล็งอยู่ใช่ไหมอ่า
ใช่ต้องมีสมาธิ ใช่ค่ะเราต้องจำให้ได้ว่าตัวไหนทำอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยบางคนบอกว่าเห็นแค่เห็นหน้าช้างก็จำหน้าช้างไม่ได้เลยแต่ว่าโบแบบโบจะจำได้แล้วก็โบก็จะแบบเหมือนกับต้องคิดว่ามีแผนว่า pattern ว่าทำอะไรทำอะไรถ้าเราผิดบางทีขั้นตอนบางทีแบบผิดขั้นตอนหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีทำให้งานล่าช้าหรือไม่บางทีอันตรายต่อตัวช้างตัวต่อคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะต้องจัดตารางคิวลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะความฝันของหนูคือการอยู่กับช้าง
อืม ครับ อืม ในเรื่องของการ